มีคลิปหนึ่งของครูนี่ที่ได้ทำออกไปนะคะ ใครได้ดูคลิปนั้นบ้างที่ครูใส่ชุดสีม่วง แล้วก็แวบๆก็คือเรื่องการแต่งตัว มีบางคนก็คอมเมนต์มาถามบอกว่าเฮ้ยอาชีพอย่างเขาอ่ะมันจะต้องแต่งตัวด้วยหรอ เช่นขายอาหารทะเลอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ไม่ได้คิด คนที่ทำธุรกิจเป็นจริง ๆ เขาจะไม่เอาตัวเขาอะไปคลุกอยู่ในนั้น การที่คุณบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยทำธุรกิจขึ้นมาคุณต้องทำงานอะไรเยอะแยะไปหมดจะมาแต่งตัวอะไรไม่มีเวลาหรอก คุณฟังเหตุผล เหตุผลมันคืออะไร ทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงาน เงินก็คือพลังงาน ธุรกิจของคุณโตได้ก็เท่ากับระดับพลังงานของตัวคุณนั่นแหละ การแต่งตัวไม่ใช่ว่าแต่งอะไรก็ได้ ไม่ใช่แบบนั้น นี่เป็นครูฮันนี่สมัยที่ยังทำร้านขายยา จากตรงจุดนี้มาจุดนี้เห็นไหม การแต่งตัวแตกต่างกันสิ้นเชิง ที่จะบอกเนี่ยคือเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยมันมีพลังงาน เวลาที่เราแต่งตัวคุณอาจจะคิดว่าเราแต่งตัวเพื่อคนอื่น อันนั้นน่ะผลพลอยได้ ประเด็นหลักคือพอแต่งออกมาแล้ว คุณรู้สึกการเป็นคนสำเร็จป่ะ พูดง่ายๆ เสื้อผ้าที่ใส่ หน้าที่แต่งผมที่ทำมันทำให้คุณรู้สึกมีพลังไหม คนสำเร็จคือคนมีพลัง เมื่อเราแต่งตัวเนี่ยแบบคนสำเร็จในเวอร์ชั่นของเรานะคะ เราจะมีพลัง พลังไหลเข้าหาเรา พลังไหลไปที่ไหน เงินไปที่นั่น